สวัสดีครับผมแค่สะบัดข้อแล้วรอสับแล้วทักกลับไปบอกพรรคพวกเตรียมเครื่องครัวไว้รอเลยอ่ะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นโทนไผ่ดำขวานผิวขางนะครับเป็นงาน วี ไอ พี ส่งไปทางโคราชครับผมอ่ะฟังเสียงข่าวๆบ้างครับผม เสียงก็จะประมาณนี้แหละครับผม สี่สิบเซนสี่สิบใบ เขาหาสั่นคือเก่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามสไตล์เขาเส้นครับผม ฝากพี่ฝากน้องไปครับผม บ่ต้องทายฮอดฤดูกาลนะครับเด้อตอนนี้ก็เริ่มสั่งได้แล้วครับ พอฮอดฤดูกาลสั่นตอกดีๆก็คิวเฮาอาจจะตึงแน่ครับผมอ่ะ อ่ะ